สวัสดีครับมาดูแนวทางของหวยหุ้นของจันทร์ที่ 30 นะครับ ต้องขอว่าช่วงที่ผ่านมาประมาณ 3 สัปดาห์ผมไม่ได้ลงให้พอดีผมติดโควิดครับป่วยอยู่ครับเลยไม่ได้ลงให้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับเริ่มลงให้ <laughs> ยังไม่ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาลงให้วันจันทร์กับอังคารเหมือนเดิมเป็นหลักก่อนนะครับ จันทร์ที่ 30 นะครับนิเคอิเช้าบ่ายนะครับ 30 นะครับ 2 ตัวบนเลขชุดที่ 6 นะครับ เลข 86 นะครับรูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 86 บวก 24 ได้ 10 นะครับ 86 ลบ 24 ได้ 6 6 64 นะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านอาจจะเลือก สุ่มกดได้นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ 6263 ไล่ไปถึง 85 86 87 ไล่ไปถึง 99 00 01 ไล่ไปถึง 08 09 10 นะครับ ครบคือ49 ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้าง อาจจะไม่ต้องรูดครบก็ได้นะครับ ในคลิปนี้ก็จะลงให้ครบลงคลิปเดียวไปเลยนะครับ ทั้ง 4 ชุดเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับ ตอนเล่นเช้าถูกคือหยุดนะครับ เช้าไม่ถูกเบิ้ลทบมาที่รอบบ่ายนะครับ ส่วนของจีนนะครับ จีนวันจันทร์เหมือนกัน 30 เหมือนกันนะครับ 2 ตัวบนเลขชุดที่ 6 นะครับ เลข 19 นะครับคำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 19 บวก 24 ได้4 43 นะครับ 19 ลบ 24 ได้ 95 นะครับ คือกดตั้งแต่ 95 96 97 ไล่ไปถึง 99 00 01 02 ไล่ไปถึง 18 19 20 21 ไล่ไปถึง 41 42 43 นะครับ ครบคือ 49 ตัวเหมือนกันนะครับ แต่ตอนกดจริงท่านอาจจะสุ่มตัดทิ้งเอาเองหรือไงก็ได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวเลขถูกออกนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงไปตั้งนานครับป่วยอยู่ครับโควิดเชื้อมันแรงครับไงทุกท่านระวังตัวกันด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนของฮั่งเส็งนะครับ ฮั่งเส็งวันจันทร์ 30 กันครับ 2 ตัวบนเลขชุดที่ 6 เลข 05 นะครับ คำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 05 บวก 24 ได้ 29 นะครับ 05 ลบ 24 ได้ 81 นะครับ คือกดตั้งแต่ 81 82 ไล่ไปถึง 99 00 01 ไล่ไปถึง 04 05 06 ไล่ไปถึง 28 29 นะครับ ฮั่งเส็งนะครับ ส่วนท่านที่อยากจะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็เบื้องต้นปีละ600 บาทนะครับ ตามมาได้ทั้งปีนะครับ อันนี้ฮั่งเส็งนะครับ มาถามมาเป็นคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับ จะเป็นชุดของ 2 ตัวล่างนะครับ วันจันทร์จะเป็นเลข 62 นะครับคำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 62 บวก 24 ได้ 86 นะครับ 62 ลบ 24 ได้ 38 นะครับ กดตั้งแต่ 38 39 ไล่ไปถึง 40 ไล่ไปถึง 61 62 63 ไล่ไปถึง 85 86 นะครับ ครบคือ49 ตัวนะครับ ไต้หวันถูกคือหยุดนะครับ ไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่เกาหลีนะครับ แล้วก็จะเป็นหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายจะเป็นชุดของ 2 ตัวล่างนะครับ 2 ตัวล่างนะครับของนิเคบ่ายจีนบ่ายห้างบ่ายนะครับ จะเป็นเลข5 55 นะครับคำว่ารูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 55 บวก 24 ได้ 79 นะครับ 55 ลบ 24 ได้ 31 นะครับ คือกดตั้งแต่ 31 32 33 ไล่ไปถึง 54 55 56 ไล่ไปถึง 7 7 7 8 7 9 นะครับ ครบก็คือ 4 49 ตัวเหมือนกันครับ หุ้นรอบบ่ายจะมี 3 รอบนะครับ ของนิเคบ่ายจีนบ่ายห้างบ่ายนะครับ ถูกรอบแรกคือหยุดปลอดภัยที่สุดนะครับ รอบแรกมาถูกทบมาที่รอบ 2 รอบ 3 นะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับของวันจันทร์นะครับ